What's up สวัสดีครับทุกคน เรื่องราวที่ผมจะมาเล่าในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของหมุดเหล็กเสาเหล็กอาถรรพ์ครับที่ประเทศญี่ปุ่นครับได้ทำการสาปใส่ประเทศเกาหลีใต้ครับโดยการนำเสาเหล็กหมุดเหล็กเหล่านี้ครับมาปักไว้ครับบนผืนแผ่นดินประเทศเกาหลีใต้ครับเพื่อที่ทำให้แผ่นดินเกาหลีใต้ครับไม่สามารถเจริญได้ทัดเทียมกับประเทศญี่ปุ่นของตัวเองครับผมและเรื่องราวเหล่านี้ครับมันเกิดขึ้นจากที่ผมได้ไปดูหนังเรื่อง Exhuma มาครับผม Exhuma ครับเป็นหนังของประเทศเกาหลีใต้ครับเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ดีมากๆในปีนี้เลยครับเป็นเรื่องราวของนักคุณไสยของประเทศเกาหลีนะครับผมพยายามจะแก้คำสาปที่นักคุณไสยของประเทศญี่ปุ่นครับได้ทำการเอาหมุดเหล็กอาถรรพ์ครับมาปักใส่แผ่นดินของประเทศเกาหลีใต้ของตัวเองครับเขานะครับต้องการถอนคำสาปให้คำสาปเหล่านี้ครับมันหมดสิ้นไปบนแผ่นดินเกาหลีใต้ครับผมซึ่งเรื่องราวนี้ครับเมื่อผมดูไปนะครับมันนั้นเป็นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริงครับเป็น based on true story ครับและเรื่องราวเหล่านี้ครับมันมีที่มาที่ไปยังไงครับวันนี้ไปรับชมกันครับผม
유세차임이
대살굿을 해보죠.
한기가 엄청나네.
뭐가 나왔다고 거기서.
เรื่องราวของเสาเหล็กหรือหมุดเหล็กอาถรรพ์นะครับจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องราวที่มีความเชื่ออยู่รอบโลกเลยครับอย่างเช่นอินเดียนะครับเขาก็มีเรื่องราวของเสาเหมือนครับแต่ของเขานะครับเป็นเสาโทเทมครับผมเสาโทเทมครับเขาจะปักไว้นะครับเพื่อแสดงถึงพลังอำนาจของเผ่าพันธุ์ตัวเองครับแสดงถึงการข่มขวัญศัตรูนะครับว่าเขานะครับเป็นผู้ปกครองเผ่าพันธุ์นี้ครับเป็นผู้ปกครองผืนแผ่นดินตรงบริเวณนี้ครับผมทำให้เผ่าอินเดียแดงครับเขาก็มีความเชื่อเรื่องเสาครับผมแต่ของเขาจะเรียกว่าเสาโทเทมครับผมเสาโทเทมของเผ่าพันธุ์อินเดียแดงครับผมมันก็จะมีความเชื่อคล้ายๆกับเสาเหล็กหรือหมุดเหล็กอาถรรพ์ที่ผมจะมาเล่าในวันนี้ครับผม เรื่องราวของเสาเหล็กหรือหมุดเหล็กอาถรรพ์ครับมันต้องย้อนกลับไปไกลหน่อยครับในยุคสมัยโชซอนครับผมในยุคสมัยโชซอนครับซึ่งเป็นแผ่นดินเกาหลีในยุคโบราณนะครับในตอนนั้นนะครับผมแผ่นดินเกาหลีครับมันจะถูกปกครองครับโดยประเทศอื่นครับเพราะตอนนั้นเกาหลีนะครับเป็นประเทศที่อ่อนแอมากๆครับเพราะว่าตอนนั้นนะครับผมคนเก่งๆก็ไม่มีครับทำให้โดนคนจีนนะครับหรือประเทศจีนเข้ามาปกครองครับผมหรือเมื่อประเทศจีนครับออกไปนะครับผมในเวลาต่อมาครับประเทศที่เข้ามาปกครองโชซอนนานหน่อยนะครับก็คือประเทศญี่ปุ่นครับผมประเทศญี่ปุ่นนะครับเข้ามาปกครองครับจนกระทั่งวัฒนธรรมการกินของประเทศเกาหลีนะครับผมมันคล้ายคลึงกับประเทศญี่ปุ่นเลยครับอย่างเช่นคิมบับของประเทศเกาหลีครับก็จะคล้ายกับซูชิของประเทศญี่ปุ่นครับ ของดองประจำชาติอย่างกิมจิของเกาหลีครับก็จะคล้ายๆกับของดองของประเทศญี่ปุ่นครับผมและนอกจากนั้นนะครับในยุคสมัยโชซอนนะครับผม ลัทธิความเชื่อต่างๆของประเทศญี่ปุ่นครับมันก็ได้ถูกเผยแพร่มายังแผ่นดินเกาหลีด้วยครับผมและมันตามมาด้วยนักคุณไสยนักพจน์นักสาปแช่งนะครับมันตามเข้ามานะครับผมเพราะนักพจน์นักคุณไสยเหล่านี้ครับผมเข้ามานะครับเพื่อทำการสกัดกั้นนะครับผมพลังงานดีๆนะครับบนแผ่นดินเกาหลีครับ ให้แผ่นดินเกาหลีครับผมตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศญี่ปุ่นตลอดไปครับผม และเรื่องราวของหมุดเหล็กเสาเหล็กอาถรรพ์นะครับมันมีเขียนบันทึกไว้ในราชวงศ์โชซอนเลยนะครับผม ในยุคสมัยของพระเจ้าชองโจปีที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมท่านนะครับได้เรียกอีพยองโมครับซึ่งเป็นขุนนางที่ท่านสนิทมากๆนะครับเข้ามานะครับและท่านตรัสว่าในตอนนี้ครับผมแผ่นดินเกาหลีนะครับเสียทีแก่ประเทศญี่ปุ่นแล้วครับเพราะว่าในตอนนี้ครับมันมีนักพจน์นะครับผมหรือนักคุณไสยนะครับที่ชื่อว่าซอชาโฮนะครับผมได้นำเสาเหล็กบางอย่างครับซึ่งเป็นเสาเหล็กที่ท่านก็ไม่รู้จักครับ เขานะครับได้นำเสาเหล็กเหล่านี้ครับทั้งหมดห้าแท่งนะครับขึ้นไปบนหุบเขากษัตริย์นะครับผมและได้ทำการ ปักเสาเหล็กเหล่านี้ครับบนหุบเขากษัตริย์นะครับซึ่งเป็นตัวแทนของพระราชาของประเทศเกาหลีใต้ครับผมและเมื่อทำการปักเสร็จเรียบร้อยนะครับผมพระเจ้าชองโจครับผมถึงกับตรัสเลยครับว่าต่อจากนี้ไปครับผมแผ่นดินของเรานะครับเสียทีจะไม่มีคนเก่งมีความสามารถหรือก็คือจะต้องตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศญี่ปุ่นครับต่อไปแน่ๆครับผมถ้ายังไม่แก้คำสาปหมุดเหล็กอาถรรพ์เหล่านี้ครับแต่ผมก็ไม่รู้ครับว่าไอ้คำสาปแช่งเหล่านี้ครับมันจะเป็นจริงไหมครับแต่ที่รู้ๆนะครับตั้งแต่ยุคสมัยโชซอนครับในยุคสมัยเกาหลีโบราณครับมากระทั่งจนถึงยุคปัจจุบันนะครับกว่าเกาหลีใต้ครับจะเจริญขึ้นมาครับทัดเทียมกับประเทศญี่ปุ่นครับมันก็ใช้ระยะเวลาเป็นร้อยปีเหมือนกันนะครับผมทำให้เราอาจจะมีความเชื่อได้ว่าไอ้คำสาปแช่งนะครับที่มันมาพร้อมกับหมุดประหลาดเสาเหล็กอาถรรพ์นะครับ มันจะมีมูลความจริงครับผมที่ว่าเมื่อใดก็ตามครับผมที่หมุดเหล็กเหล่านี้ครับยังอยู่บนแผ่นดินเกาหลีนะครับผมประเทศเกาหลีนะครับจะไม่สามารถเจริญได้เท่ากับประเทศญี่ปุ่นครับ
쇠말뚝이 허리를 들어 이름에 뽑아낸 쇠말뚝의 길이는 무려 일 미터 팔십 센티미터.
และเรื่องราวของหมุดเหล็กอาถรรพ์นะครับผมมันก็ได้ถูกส่งต่อความเชื่อกันมานะครับจนกระทั่งมาถึงเกาหลีใต้ครับในปี สองห้าสองแปด ครับผมในปี สองห้าสองแปด นะครับผมชมรมปีนเขาของประเทศเกาหลีใต้ครับผมเขานะครับได้ทำการขึ้นไปสำรวจเขาแพ็กอุนแดครับผมซึ่งเป็นยอดเขาทางเหนือของกรุงโซลครับเมื่อชมรมปีนเขานะครับเขาได้ขึ้นไปสำรวจบนยอดเขาแพ็กอุนแดครับเขาก็ประหลาดใจเป็นอย่างมากครับว่า มันมีเสาประหลาดนะครับผมอยู่ถึง ยี่สิบเจ็ด ต้นนะครับปักไว้ครับบนยอดเขาแพ็กอุนแดนะครับเขานะครับก็ไม่เข้าใจครับว่าจะมีคนขึ้นมาปักไอเสาเหล็กเหล่านี้ทำไมครับผมเขานะครับเมื่อเห็นครับจึงได้ทำการถอนหมุดถอนเหล็กกันออกมาครับนับได้โดยทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ต้นนะครับผมและแต่ละต้นนะครับมันมีความยาวถึง สี่สิบห้า เซนติเมตรครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับถึง สอง เซนติเมตรด้วยกันครับและทำให้เรื่องราวเหล่านี้ครับมันได้ถูกนำไปทำข่าวครับผมสองสำนักข่าวขยองเจครับผมสำนักข่าวขยองเจครับได้ไปทำข่าวว่ามันมีชมรมปีนเขาที่นี่ใช่ไหมครับผมได้ทำการขึ้นไปดึงหมุดเหล็กประหลาดครับ บนยอดเขาแพ็กอุนเนี่ยนะครับทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ต้นนะครับผมออกมาได้ครับและเชื่อไหมครับผมหลังจากดึงออกมานะครับในปี สองห้าสองแปด นะครับผมเศรษฐกิจของประเทศเกาหลีนะครับก็กระเตื้องขึ้นมาเรื่อยๆครับผมจนกระทั่งปัจจุบันนี้ครับประเทศเกาหลีใต้ก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นมหาอำนาจด้านการค้าด้านเศรษฐกิจของโลกใบนี้ไปแล้วครับ และเมื่อเรื่องราวของหมุดเหล็กประหลาดเหล่านี้ครับผมมันถูกเผยแพร่โดยสำนักข่าวคยองเจใช่ไหมครับในตอนแรกนะครับผมในปี สองห้าสองแปด นะครับคนเกาหลีใต้ครับก็ยังไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้เท่าไหร่ครับแต่เมื่อเรื่องนี้ครับเมื่อมันได้ถูกเผยแพร่ไปบนทีวีใช่ไหมครับผมและนอกจากนั้นนะครับมันจะมีคุณยายอายุ แปดสิบ ปีนะครับหลายๆคนนะครับผมที่อยู่ตามภูมิภาคต่างๆของประเทศเกาหลีใต้ครับออกมายืนยันความเชื่อนี้ครับว่าท่านนะครับเมื่อตอนท่านเป็นเด็กนะครับท่านเคยเห็นคนญี่ปุ่นครับมากับคนทรงหรือว่านักพจน์ประหลาดนะครับผม ได้นำเสาเหล่านี้ครับมาปักไว้นะครับผมบนแผ่นดินเกาหลีครับตอนที่ท่านยังเด็กครับในตอนนั้นนะครับท่านก็ยังไม่รู้ครับว่าเขาเหล่านี้ครับเอาหมุดเหล็กเหล่านี้มาปักทำไมครับผม และเมื่อเรื่องราวเหล่านี้ครับผมมันถูกเผยแพร่ออกมาใช่ไหมครับเรื่องราวมันก็เลยมีน้ำหนักมากขึ้นครับจนกระทั่งมีนักวิชาการนะครับผมออกมาว่า ไอเสาเหล็กประหลาดเหล่านี้ครับที่มันถูกปักตามเส้นแนวขนานนะครับของประเทศเกาหลีใต้ครับ มันมาเพื่อทำการขจัดกั้นพลังงานต่างๆครับของประเทศเกาหลีครับไม่ให้มันเดินนะครับผมต่อเนื่องกันครับเป็นการสกัดกั้นความเจริญของประเทศเกาหลีด้วยครับและเมื่อนั้นแหละครับผมเมื่อคนเกาหลีได้ยินนะครับว่าสกัดกั้นความเจริญของประเทศตัวเองใช่ไหมครับโอ้โห fever เลยครับและเมื่อข่าวข่าวของหมุดประหลาดเหล่านี้ครับมันได้ fever ออกไปใช่ไหมครับคนเกาหลีใต้ครับก็ได้ออกไปทำการค้นหาหมุดประหลาดเหล่านี้ครับผมเมื่อใดก็ตามครับที่คนเหล่านี้ครับได้ออกไปสำรวจพื้นที่ต่างๆของประเทศเกาหลีนะครับผมและเจอหมุดเหล่านี้ครับเขาก็จะทำการดึงมันออกมาครับผมเชื่อไหมครับผมตั้งแต่ปี สองห้าสองแปด นะครับจนถึงปี สองห้าสามแปด นะครับผมวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับปี สองห้าสามแปด รวมระยะเวลาถึง สิบ ปีด้วยกันนะครับผมคนเกาหลีใต้นะครับได้ทำการค้นหาหมุดประหลาดเหล่านี้ครับผมและดึงมันออกมาครับได้จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด แท่งด้วยกันครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะครับและผมก็ไม่รู้ว่า ไอ้หมุดเหล่านี้ครับ มันไปอยู่ไหนครับผมทำให้คนเนี่ยครับต้องออกไปตามหาถึง สิบ ปีด้วยกันนะครับแต่ผมมีความเชื่อว่าคนญี่ปุ่นหรือนักคุณไสยญี่ปุ่นครับก็คงจะทำอะไรบางอย่างนะครับเพื่อจะฝังหมุดเหล่านี้ครับไม่ให้คนเกาหลีใต้ได้เห็นมันนะครับ และเมื่อหมุดประหลาดทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด แท่งนะครับรวมกับของเก่าที่เจอเมื่อปี สองห้าสองแปด อีก ยี่สิบเจ็ด แท่งนะครับผม มันได้ถูกดึงออกมาหมดนะครับเชื่อไหมครับหลังจากปี สองห้าสามแปด นะครับประเทศเกาหลีใต้นะครับก็ได้เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับเศรษฐกิจก็ดีขึ้นครับผม จี ดี พี ก็ได้กระเตื้องขึ้นมาครับทำให้ผมครับก็มีความเชื่อได้ว่าไอ้หมุดประหลาดที่นักคุณไสยประเทศญี่ปุ่นครับทำไว้เพื่อถ่วงความเจริญของประเทศเกาหลีใต้ครับมันอาจจะเป็นจริงก็ได้ครับผม และนอกจากนั้นนะครับผมในปัจจุบันนี้ครับหมุดประหลาดเหล่านี้ครับผมที่ถูกฝังไว้บนแผ่นดินเกาหลีใต้ครับมันได้ถูกถอนออกไปหมดแล้วครับทำให้ในปัจจุบันนี้ครับประเทศเกาหลีใต้ครับถือว่าเป็นประเทศที่มี จี ดี พี นะครับอันดับ เก้า ของโลกครับผมแซงหน้าไทยไปแล้วครับจากเมื่อสมัยเมื่อ ห้าหกสิบ ปีก่อนครับผมที่ประเทศไทยครับเจริญกว่าเกาหลีครับผม เกาหลีใต้ครับในตอนนั้นครับยังต้องขอข้าวสารนะครับขอรับบริจาคข้าวสารจากประเทศไทยอยู่เลยครับจนในปัจจุบันนี้ครับเขาไม่ต้องขอรับบริจาคจากใครแล้วครับเพราะเขานะครับเป็นประเทศมหาอำนาจนะครับที่มี จี ดี พี นะครับติดท็อป สิบ ของโลกใบนี้ครับผมและโอเคครับเรื่องราวนี้ครับมันก็เป็นเรื่องราวที่ คนนะครับอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ครับว่าไอ้หมุดประหลาดเหล่านี้ครับที่นักคุณไสยญี่ปุ่นครับได้ทำการสาปแช่งใส่ประเทศเกาหลีใต้นะครับเมื่อดึงออกหมดนะครับผมประเทศอย่างเกาหลีใต้ครับก็ได้เจริญขึ้นต่อเนื่องต่อเนื่องครับหลังจากที่หมุดเหล่านี้มันถูกดึงออกไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็มากับเรื่องราวอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับยังไงวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับทุกคน see you peace.